สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบในช่องสงสัยจังกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเผือกหอมนมสด พร้อมคำนวณต้นทุนน้ำให้ด้วยค่ะ ย้ำว่าต้นทุนน้ำนะคะ ไม่รวมน้ำแข็ง แก้ว ฝา หลอดค่ะ โดยต้นทุนของเจี๊ยบจะคำนวณจาก ผงเผือกหอมของอี้เหวินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เจี๊ยบซื้อมา สามสิบสอง บาท ถ้าเพื่อนๆซื้อเป็นถุงใหญ่กว่านี้ ต้นทุนต่อแก้วของเพื่อนๆก็อาจจะถูกลงไปอีกนะคะ แต่เจี๊ยบนานๆใช้ทีก็เลยซื้อเป็นถุงเล็กๆมาค่ะ และสาเหตุที่ใช้ยี่ห้อนี้ก็เพราะเจี๊ยบเห็นร้านน้ำหลายๆร้านนิยมใช้กัน ถ้าเพื่อนๆชอบหรือใช้ยี่ห้ออื่นอยู่ก็ใช้ยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ชงเทสสูตร เพื่อนๆอาจจะต้องชิมและลองปรับรสชาติดูอีกทีนะคะ เพราะผงชงแต่ละยี่ห้อเขาจะมีกลิ่น สี รสชาติ และความหวานไม่เท่ากันค่ะ ต่อมาเป็นน้ำขนาด หกพัน มิลลิลิตร ราคา สี่สิบเอ็ด บาท นมจืดขนาด สองพัน มิลลิลิตร ราคา เก้าสิบห้า บาท นมข้นหวานขนาด สองพัน กรัม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท และสุดท้ายเป็นนมข้นจืดขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ราคา ห้าสิบสี่ บาทค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มชงกันเลยนะคะ แก้วแรกเป็นสูตรสำหรับแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่ผงเผือกปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะลงไปในแก้ว ตามด้วยน้ำร้อนปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ใช้ช้อนคนให้ผงเผือกละลายดีก่อน จึงค่อยใส่นมข้นหวานลงไปปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร และสุดท้ายเป็นนมจืดปริมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี จากนั้นก็นำไปเทใส่แก้วน้ำแข็งที่เตรียมไว้ได้เลย ถ้าเทน้ำลงไปแล้วน้ำแข็งเขายุบตัว เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ หรือว่าจะท็อปฟองนมด้านบนแบบนี้ก็ได้ แล้วเจี๊ยบจะโรยผงเผือกลงไปอีกนิดหน่อยเพื่อเป็นการตกแต่ง เท่านี้เมนูเผือกหอมนมสดแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันต่อเลยนะคะ แก้วนี้เจี๊ยบจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นค่ะ ชั้นแรกหรือชั้นบน เจี๊ยบจะใช้ผงเผือกอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ จากนั้นเจี๊ยบจะใส่น้ำร้อนลงไปปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ใช้ช้อนคนให้ผงเผือกละลายเข้ากับน้ำร้อนดีก่อน จึงค่อยใส่นมจืดลงไปปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร เพื่อเป็นการปรับให้สีเขาอ่อนลงเล็กน้อย ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งแล้วพักไว้ก่อน มาเตรียมส่วนผสมชั้นล่างกันค่ะ สำหรับชั้นล่างเจี๊ยบจะผสมในแก้วที่จะใช้เสิร์ฟเลยนะคะ โดยเจี๊ยบจะใส่นมจืดลงไปในแก้วปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร และนมข้นจืดปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร แล้วใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ชั้นล่างกับชั้นบนเขาแยกชั้นกันชัดๆ ตอนใส่น้ำแข็งเพื่อนๆต้องอัดน้ำแข็งลงไปในแก้วให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วค่อยเทน้ำเผือกที่เราเตรียมไว้เมื่อครู่ลงไปด้านบน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เจี๊ยบขออนุญาตชิมจากแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ ตั้งไว้นานแล้ว แก้วนี้ต้นทุนน้ำของเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด บาทค่ะ ในเรื่องของสี ตัวนมเผือกแก้วนี้ของเราจะเป็นสีม่วงละมุนละมุน ตัดกับสีขาวของฟองนมด้านบนได้อย่างชัดเจน แถมเจ้าตัวผงเผือกที่เราโรยตกแต่งเอาไว้ด้านบนเนี่ย นอกจากความสวยงามแล้ว เขายังมีผลในเรื่องของกลิ่นด้วยนะคะ เพราะตอนที่เจี๊ยบก้มลงไปดูดน้ำ เจี๊ยบจะได้กลิ่นหอมๆของเผือกลอยขึ้นมาเบาๆด้วยค่ะ ส่วนรสชาติแก้วนี้คือเข้มข้นหวานมันนัวมาก เผือกกับนม balance กันดีค่ะ มาชิมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะคะ แก้วนี้ต้นทุนน้ำของเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดหก บาทค่ะ สำหรับแก้วนี้สีของเขาจะมีความไล่ระดับจากเข้มลงมาอ่อนนะคะ ส่วนกลิ่นและรสชาติ ถ้าทานด้านบนอย่างเดียว เราจะได้กลิ่นเผือกเบาๆ รสชาติใสๆ บางๆ ถ้าดูดด้านล่างอย่างเดียว เราจะได้กลิ่นและรสชาติหนักไปทางหวานมันของนมค่ะ แต่ถ้าดูดแบบผสมกันสองชั้น หรือคนให้เข้ากันก่อนค่อยดื่ม รสชาติที่ได้ก็จะมีความเข้มข้น หวานมันเลย ส่วนตัวเจี๊ยบจะชอบคนให้เข้ากันก่อนค่อยดื่มนะคะ เพราะเจี๊ยบคิดว่านมกับเผือกเนี่ยเขาเข้ากันเข้ากันค่ะ คือพอคนรวมกันแล้วเหมือนความนมเขาจะไปดันกลิ่นให้ความเผือกเขาชัดขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ เอาทั้งสองสูตรนี้ไปเป็นตัวตั้งต้นก่อน ถ้าชิมดูแล้วเพื่อนๆอยากให้เขาเข้มมากเข้มน้อย หรือหวานมากหวานน้อยกว่านี้ เพื่อนๆก็ค่อยไปปรับเพิ่มลดปริมาณความเข้มความหวานได้ตามใจชอบเลยค่ะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยค่ะ อี พี นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ